โอ้ดอกนี้730ทุกคนมา ดอกนี้ได้ลูกอมทุกคน90ครับผมจัดไปเพื่อน คูณ2เลยนะ คูณ2คูณเรื่อยๆนะทุกคนนะคูณ2 Feature Candy Burst คูณ10แล้วก็คูณ ดอกนี้ โอ้โห combo ไม่ค่อย combo ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าผมว่ามันโอเคอยู่มันแตกนี่อยู่ ดอกนี้ว่าไงเพื่อน เอาเข้า free game อีกรอบหรือเปล่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคผมก่อนนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาวันนี้กลับมาอยู่ผมเองพี่บังคนเดิมผมกับช่อง TOKYO SLOT No 1 No 1แห่งวงการสล็อตนะครับผมมาวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Candy Burst นะทุกคนนะเฮ้ยไอ Candy เยลลี่จุปปี้ทุบแป้งทอดอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ <laughs> อ่ะโอเคผมมาดูตารางการจ่ายก่อนนะทุกคนนะก็จะตามภาพนะทุกคนนะสัญลักษณ์พิเศษจรวดกัมมี่ระเบิดช็อกโก้แล้วก็ของหวานลึกลับนะทุกคนนะ จรวดก็มันจะแบบว่ามันจะพุ่งนะทุกคนนะมันจะพุ่งแบบว่าทำลายสัญลักษณ์หากมีชุดสัญลักษณ์5ชุดขึ้นไปนะจ่ายทุกคน <coughs> คือจ่าย5สัญลักษณ์ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะมา จรวดกัมมี่ผสมกับไอ้นี่มันมีระเบิดช็อกโก้ผสมกันกับของหวาน scatter 3ตัวเข้า free game นะทุกคนนะ <coughs> มาโอเคผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Sexylava66 ที่เดิมนะทุกคนนะ Sexylava66 อ่ะลุยกันนะผมท่านผู้ชม ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมยังไงก็รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำให้ทำตามนะผมขอย้ำว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะทุกคนนะสล็อตมันมีได้มีเสียดอกนี้โอ้โห หลังหน้ากระดานทุกคน189ทุกคน ไปกันต่อผมได้ทางอุ้ยเอ้าเข้า free game เฉย เอ้า เข้า free game เฉยเลยครับผม จัดไปผมเงินรางวัลก้อนโตครับผม259ครับผมอ้าว โคตรชอบเลยไงกดคือพักนี้ผมกดเข้า free game แบบว่าต้นเกมบ่อยมากเลยนะทุกคนนะคือดวงผมแบบว่า มันแบบมาต้นเกมบ่อยมากอะทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยวพึ่งนะผมขอประทานโทษทีนะครับผมขอแก้ข่าวนิดนึงนะทุกคนนะคือมันเริ่มจ่ายที่4สัญลักษณ์นะทุกคนนะเริ่มจ่ายที่4สัญลักษณ์เมื่อกี้ผมลองสังเกตดูแล้วผมอ่านผิดนะทุกคนนะมา ลุยกันครับผมท่านผู้ชม กับ Candy Burst ของค่าย PG นะทุกคนนะ จัดไปครับผม4สัญลักษณ์จ่ายนะทุกคนนะ จัดไปครับผมดอกนี้รวมกันไปแตก ปึ้งเท่าไหร่ดอกนี้24ทุกคน 42โอ้โหรวมทั้งหมด124ฟรีแรกเนี่ยทุกคนสังเกตดูดีๆนะพักนี้คือผมแบบว่าเข้าฟรีแบบว่าได้บอกเข้าฟรีเกมตั้งแต่ต้นเกมบ่อยมากผมขอบอกเลยนะว่าบ่อยมากแทบจะ ตอนนี้ที่ลงไปนะทุกคนนะลงคลิปไปคือแทบจะทุกเกมเลยแหละ คือแทบจะทุกเกมเลยว่าที่แบบว่า กดแป๊บเดียวเข้าฟรีเกมแต่คือพอเข้าไปแล้วมันแตกน้อยอ่ะ คือมาได้แตกนอกตลอดเลย คือเข้าแตกในปุ๊บ อ้าวแตกเนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ย124ได้แค่นั้นอ่ะคือเข้าฟรีเกมได้แค่นั้นแต่พอแตกนอกนี่โอ้โห เป็นพันทุกคนเป็นหมื่นก็มีนะทุกคนนะ จัดไปผมดอกนี้498นะทุกคนนะคือตัวเกม Candy ผมว่ามันโอเคนะมันน่าเล่นดีนะคือมันแบบว่าอาจจะแบบว่า ตัวคูณอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าตัวจ่ายมันเยอะมันแตกง่ายทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าทุนน้อยๆเล่นได้นะทุกคนนะ กับ Candy Burst ของค่าย PG นะทุกคนนะ จัดไปผมดอกนี้ว่าไงเพื่อนเนี่ย ว่าไงเพื่อนดอกนี้64ระเบิดไป รวมกันล้างหน้ากระดานไปดิปัง เรียบร้อยทุกคน176ไหลต่ออีกนะ ไหลต่ออีกนะทุกคนจัดไปผมดอกนี้ว่าไงปังเรียบร้อยทุกคน600ทุกคน724ทุกคนเอ้าเข้าฟรีเกมอีกแล้ว เข้าฟรีเกมอีกแล้วอ๋อดอกนี้840ทุกคน เนี่ย คือมันเหมาะนะมันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าทุนน้อยนะทุกคนนะสำหรับคนที่ทุนน้อยอ่ะเล่นได้นะกับ Candy Burst อ่ะเล่นสนุกเล่นแบบว่าเล่นสนุกสนุกเล่นมันๆเล่นขำๆมาทุกคน คือได้นะพอได้แบบว่าหอมปากหอมคอแบบว่าไม่เวอร์มากไม่แตกเกินจริงอ่ะทุกคนคือมันแตกแบบว่าพอดีสมน้ำสมเนื้อสำหรับคนที่ว่าทุนน้อยนะทุกคนมาลุยกันครับผม ยังเหลืออีก6รอบนะทุกคน จัดไปผมยังเหลืออีก5รอบทุกคน ดอกนี้ไป อ๋อไม่มี combo ไงเพื่อนฮะ combo ปีกไก่ชุดใหญ่ๆอ่ะไฟกระพริบอ่ะทุกคนฮะ ไม่มีเลยเหรอเนี่ยอ๋อ ดอกนี้ไหลต่อนะ เยลลี่ฟ้าจัดไป อ่ะเยลลี่ม่วงก็จัดไป ดอกนี้เราจะหลวดฟัมอ๋อ88ทุกคนจัดไปผมยังเหลืออีก3รอบทุกคน <coughs> โอ้ยขอประทานโทษด้วยนะทุกคนนะคือช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับผมฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบ่อยตอนเช้านี่แดดออกตอนกลางคืนฝนตกโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ทุกคน เป็นไงผมท่านผู้ชมวันนี้ วันศุกร์แล้วนะเป็นไงกันบ้างเล่นแตกกันบ้างไหมยังไงก็คอมเมนต์ใต้ล่างพูดคุยกันได้นะผมแอดมินไม่กัดนะคิดถึงทุกคนมากเลยนะผมเดี๋ยวใครสำหรับใครที่ยังผมยังไม่ได้ไปคอมเมนต์ตอบนะทุกคนนะก็เดี๋ยวจะพยายามตอบไปหมดทุกคนนะทุกคน ไม่ได้ลืมผมท่านผู้ชมไม่ได้ลืมนะแต่ว่าติดงานเยอะไปหน่อยช่วงนี้ครับผมมา ดอกนี้ลุยกันต่อโอ้โหครับฟรีเกมอีกแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ย มาดิผมเป็นเรื่องนะเนี่ย bet ละ100นะครับฟรีเกม เอาดิ ดอกนี้ระเบิดไปปิ้ว เอาดอกนี้730ทุกคนมา มา ดอกนี้ได้ลูกอมทุกคน90ครับผมจัดไปเพื่อน คูณ2เลยนะ คูณ2คูณเรื่อยๆนะทุกคนนะคูณ2 Feature Candy Burst คูณ10แล้วก็คูณ ดอกนี้ โอ้โห combo ไม่ค่อย combo ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าผมว่ามันโอเคอยู่มันแตกไอ้นี่อยู่ ดอกนี้ว่าไงเพื่อน เอาเข้า free game อีกรอบหรือเปล่าฟรีในฟรีฟรีในฟรีฟรีโอ้โหนึกว่าจะเข้าฟรีในฟรีทุกคน ดอกนี้ได้จรวดทุกคนจัดไปผมปังเรียบร้อยผมดอก210ทุกคนไปกันต่อนะไปกันต่อนะยังไม่หยุดนะไหลอีก อ๋อ ดอกนี้ว่าไงเพื่อน พี่ชายขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยยังเหลืออีก3รอบนะขอหน่อยตอนนี้ 6,700 แล้วทุกคน ดอกนี้ว่าไงทุกคนดอกนี้ผม500ทุกคนระเบิดต่ออีกปังอีก240คูณ2 480ทุกคน 4,400 4,885ทุกคนตอนนี้เอายังไม่หยุดนะ มี 5,000 อ่ะเอามี 5,000 แล้วตอนเนี้ย 5,445 ทุกคนโอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับผมหวานเจี๊ยบ สมดุยลุยกุ้ยไปเลยทุกคนโอ้โหวันนี้กับ Candy Burst นะผมของค่าย PG นะทุกคนนะอ่ะโอเคผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยครับผมยังไงก็ถ้าอยากจะตามนะทุกคนนะก็ Sexylava66 นะทุกคนนะ Sexylava6 ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ